น่าจะไม่มาน่าจะกลัว
ได้สองได้สอง
สวยสวยเอ้ยได้สองเลย หนีอันตีอันตีโอ้โหโคตรบันไลเลย โยไม่น่าจะรอดแล้วมั้ง
รอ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 
ไอ้นี้ขึ้นเดอะไฮยาเตะไอ้นี้ขึ้นไป
ทิวมาช่วย สวยทิวได้ปะ
ไอ้นี้ขึ้นไอ้นี้ขึ้นไอ้นี้ขึ้น
เออสวย
รอด
สวยเลยอย่างเงี้ยก็แจ๋วสิพี่
เอ้าเป็นไง
ไปไหน <laughs> ไปไหน
เฮ้ย
กระโดด
เอ้า
ผมมีตาเลือดนะครับคุณ
โอโอเคคลิปดี
โอเคมาละ
ไปซะแล้ว
โคตรสวยเมื่อกี้
โอ้
โอ้ไปไหนวะ
อ่า ไม่มีอะไร แค่ลองดูเฉยๆลองดูเฉย
ฮะ ไอรีฟาร์มเหรอของมัน
ๆใช่
โอ้ยตายกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เพนเพนเพน
ไอรีโรมเหรอ
เออไอ้นี่ลง
ไม่มาหรอ
สูตรไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วใครกลาง
กลางก็เอลสุ
เฮ้ยเอาเอามันเอาป่าไป
เชี่ย
มันเอาบูไปทุกคน โอ้มาอย่างไวเลย
มันช่วยกันไง อาถรรพ์ไม่ส้มครับเออาถรรพ์ไม่เขียวครับ
มันมาหามัน ติติมี
ไม่ได้ดูให้จะด้วยอยู่ดี
ลองดู
เวลาจะไม่โดนแม่งอยู่ต่อหน้าก็ไม่โดน
อ๋อเออรอเจ็บมา มาสู่ไปละเออรอ <laughs> ต้องรอมันจังว่าจะซับอ่ะ มันจะชนเขาทีนึงไว้แล้วมันค่อยซับ
พี่เพนมา
อุ้ยบ้าเอ้ยมาตอนไหนเนี่ย อืม
อาถรรพ์สามพันแต้มหรือเปล่าครับ
โดนโดน บูก็โดนเวทอีกบ้าเอ้ย ไอรีมันจะมาแดงว่ะ เฮ้ยไอรีมันเดินเกมที่อะไรของมันเนี่ย
อุ้ยอุ้ยไม่ไหวอะ
โอ้ไอรีไป โอ้ไอรีไป โอ้ไม่โอ้
โอ้ยรอดกระแปลก
ไม่นะ
เถื่อนเกิน ตื้อเกินเกิน
เอาเอาโหดมาก
เชี่ยไฟ แม่งไฟเตอร์สามตัวมึงบ้าเปล่า
อืมโอ้โห ไอเนี่ย
เฮ้ยหืมดึงไม่โดน
ดูดูดูบูไว้ด้วย
อืม
ดูบูให้หน่อย ไอรีกลางใช่ไหม
น่าจะ
เอา
นี่ตอนนี้มันอาถรรพ์
นิดเดียวเอา
อาถรรพ์สามพันแต้มจริงๆด้วยว่ะ
มีด
ก็เดินมาเอานี่ไงไอริมมันอยู่ไอริมอยู่ไอริมอยู่ เอาไอริมก่อนเลยเนี่ย ไอฟาร์มมือก็ได้เดี๋ยวดู
อืม
เดี๋ยวระวังเพนเหยียบอะ น่าจะไม่มาน่าจะกลัว
สวยโอ
จะวัดเหรอ
ไอรีลงไป
โอเค
ไอรีไอรีลงไอรีลง
สวยทำดี <laughs> จะไม่มีอาถรรพ์สามพัน บอกเลย
โอ้ยโอ้ย
ซีซั่นที่แล้วสามพันห้าโอ้โหไม่ติด top อะไรเลย
โอ้เน็ตเป็นไรวะ
โอ้โหไม่ตายบ้าเออ เฮ้ยโดนโดนโดน
ปล่อยไปเถอะเผื่อเผื่อมันเดินเข้ามา
เออตายอยู่
ได้ปะ
เอ้ยมันลังเลว่ามันจะเอาใคร
สวย ขอเอลสูให้ ได้ไหมล่ะ
ตายเจ็บมากเจ็บมาก
ไม่ต้องเข้าได้ไม่ต้องเข้าได้ไม่ต้องเข้าได้
ขอฟาร์มก่อน
รอเลยก็เอาชัวร์ดีกว่าปล่อยมันไป
โอเค
เฮ้ยตัวยืนนิ่งยืนนิ่ง โอ้โห
กูจะตามมึงไปทำไมเนี่ยฮะเพื่อนกูถามจริง <laughs> ตามมึงไปทำไม
อะไรกันครับเนี่ย
มานาหมดนะ
เลทเกมเราสู้ไม่ได้นะเนี่ย คุณ
จริงๆไอรี่แรง แต่เราก็มีคีล่า
ล้วงยับยับ
คีล่าจะไหวไหมครับเนี่ย
ไหวไหวไหว
เฮ้ย
ต้องไหวดิ
เอ้า เฮ้ยเยอะเยอะให้เตะ
ถอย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 
ขนาดนั้นเลย โอ้
ถอยไปถอยไปถอยไป
เมดเมดไปเติมไม่เมด อืม
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยมันซูมมันซูมมันซูม
พยายามถอยเลย
อื้อหือ รับกรรม
เออเออล่อ
ต้องเคลียร์เมดเมดเคลียร์ทันไหมเนี่
เพนไปแล้วเพนไปแล้ว
เออล่อหายนะ
ย
อ้าวอยู่ล่างนี่วะไอ้เหี้ย
พวกกูดึงมันมาได้ไง
เอาเฮ้ยโดน
ทำกลางหน่อยดิ
ได้สองได้สอง
สวยเอ้ยได้สองเลย
มันโดดมาพอดีบ้าเอ้ยไอ้ลิ
โอ้สู้กันทีไรเกือบตายทุกทีเป็นไรวะ
มังกรไว้มังกร
ช่ำกว่านะเพื่อน แต่มันก็ช่ำเหมือนกันนั่นแหละ มันเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ไอลิเอ้ย คีร่าก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
บอกแล้วเลดเกมเราก็ได้เปรียบ เออรอมันอาจจะ
เก็บเราขึ้นบ้านง่ายกว่าด้วยเราขึ้นไม่ได้เราก็ดึงมันออกมา
ใช่
ไอลิเอนติแล้วไอลิเอนติแล้ว
แบบนี้ แบบนี้ไง
เมด
ไหนแบบไหน
มีล้างเด้อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้ามันโดดไม่ต้องกลัว
เมดขึ้นบนเลยเมด
แต่กลัวแค่เพนก็พอ
ทำกลางนะ
เธอรออันติยังโอเธอรออันติยัง
โอ้กูดึงไม่โดดได้ไง
ยัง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 มันอันนี้ไปแล้วมันใช้ตอนที่เขามันตอนมันตายแหละ
เดี๋ยวดิเซน เดี๋ยวไอรีกับเพนก็จะมาเติมแล้วระวังด้วย
ไอรีไอรีไอรีไปแล้วไอรีไปแล้ว
ไอรีกับเพนจะมาเด้อ
นี่ไงข้างหลังนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าดึงไม่โดนได้ไง
ต่อหน้าเลยนี่หว่า
ไอจังหวะดึง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เอ้านี่
ขอเกิดหน่อยขอเกิดหน่อยใจเย็นใจเย็นถอยก่อน ฮายาจะตายฮายาโลฮายาโล
เออรออยู่นี่
รอด อยากเก็บเลือดดิ
มาละมาละมาละ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ตายอันนี้ตาย
ดึงดึง
สอง
จับครับ
โอ้โห
โอ้โหสไลด์เข้าไปในป้อม
อะไรวะ
เอ้า
อืม อันตรายตัวนี้
โคตรจบเลย
แข่งไม่ทันในบ้า
ทำกลางให้เป็นหนึ่ง
กดไม่ได้
อยากไปช่วยว่ะ
เอาไม่วับต่อ
แต่กลัวป้อมแตก
อุ้ย ใกล้ๆเห็นน่ะ
ว้าเผื่อว้าเผื่อว้าเผื่อมันจะเก็บสแต็กห้า
อุ้ยยิงไม่โดน
อืม
เป็นไปได้ไงครับ ยิงไม่โดน
เออเอาไอ้ที
โอ้ยเหี้ยชิบหายเลยโอ้ยเหี้ยเลยเพื่อนวะเพื่อนตีให้กูดึงโดน โอ้ช็อตแม่งบรรลัยการจริงๆเลย
ที ดึงการดึงหนีอันติ
หนีอันตีเตะโอ้โหโคตรบรรลัยเลย โยไม่น่าจะรอดแล้วมั้ง
รอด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 
ไอ้นี้ขึ้นเด้อไฮยาเตะไอ้นี้ขึ้นไป
ทิวมาช่วย สวยทิวได้ปะ
ไอ้นี้ขึ้นไอ้นี้ขึ้นไอ้นี้ขึ้น
เออสวย
เกือบไม่ตายไหมล่ะ
ได้ป้อมนะได้ป้อมนะ
ได้อยู่
นี่ไงมันดักอยู่นี่
โอ้โหไม่ได้แล้วทิวกูไปแล้วเออมาอยู่แล้วจะรอดไหมเนี่ยอันติสี่วิรอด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 มีอันติเท่ากับรอด
สวยเลยอย่างเงี้ยก็แจ๋วดิพี่
เอ้าเป็นไง
ไปไหน
เฮ้ย
ไปไหน
กระโดดไม่ไปแล้วเพื่อน
โดนล็อกขา
งงงั้นอ่ะ
อืมดึงเล่นดึงไปทั่วเลย
อลินซาต้าแม่งแพ้ทางอลิน
เออ
อลินแม่งน่ากลัวจัด
ใช่มันเป็นโลมเออมันเป็นออฟที่น่ากลัวที่สุดแล้ว ถ้าหนึ่งหนึ่งนะ ยุคมันสู้ไอริไม่ได้เลยอะ เวลาท้ายเกม
ได้ได้โอโอสู้ได้
ใช่อะท้ายเกมเขาไม่เคยสู้มันได้สักที นอกจากจะแบบมือล้วนอะ
ต้องหลบกระสุนกระสุนกงจักรไง
อันตี้หลบยาก
โอ้ยเหี้ยชิบ
เดี๋ยวมีฮิว
ดึงสวย
หาย
เดี๋ยวสื่อเอาลอกให้ดู
โคตรจังไรเลยดึงมาแล้วก็สตันอย่างนี้
เอานกก็ได้เฮีย ถ้าห่วงนะ
โอ้
ลงมาได้ไหม
ไม่รอด
เออรอเออรอไปเออรอไปกลาง
กูดึงรัดเขาอีกโอ้โหให้ตายบัตรรายการจริงๆไอ้นี่
ไม่มี
อะไรกัน มาดิ
เฮ้ยเออรอดได้นะเออรอดได้นะอืมเจ็บมาก
คีเอาคีสวยด้วยเอาสวยอย่างนี้โอเค
อืม
มันยิงคีป่ะน่ะ
ยิงผมพี่แล้วมึงก็ออกมาจากป้อมนะ
นี่
ไอ้นี่
<laughs> เอ้ยสวยดึง เรียบร้อยเอ้าฟีน เราขาดละ
อุ๊ย
เกือบตาย
อืม
อุ้ย
คนตายคือไฮยาเตะ
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
กูยังไม่ดึงไอรีเด็ดขาด ไม่ดึงไอรีเด็ดขาด
มันจะได้เม็ดเขียวแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบโดนคิริโตะ
ใช่บังให้โคตรสวย
แต่คีร่าก็เกือบตายเหมือนกัน
กูบนโดนวะ บนโดนบนโดนบนโดน
เออ ใส่เพลงเลยอะ
วีล่าไปเลยวีล่าวีล่าไม่ต้องมาวีล่าวีล่าไปเลย เดินตามโลมอ่ะ
<laughs> คิดตกลงให้ชั่วคราว แล้วเชื่อฟังคำสั่งด้วยนะ
อุ้ย
อืม
นี่
เริ่มมาเริ่มมา
ทีมเรา
ยังไม่ได้กดแข็งเลยว่ะ
ทีมเรานำอยู่เว้ยเพื่อน เออเรานายเจ้านกทุกตัวมันก็ไม่ใช่นะนาย แบ่งคนอื่นบ้างไอ้เหี้ยนี่เห็นแก่ตัว
ไม่เข้าเลยครับไม่ยอมดูดกอก่อนนะ
ทำบนได้ไหม
เล่นไม่เป็นมั้ง
เออล่อนะ เป็นต้นเกม
ไม่ไอ มาลอดอะมาลอดเล่นไม่เป็นแน่
เออล่ออยู่ล่างอย่างมันจะทำล่างให้แตกเลยวะไม่อยากปล่อยไม่อยากให้ป้อมแตก
ๆตาย อุ้ยเกือบตาย
ไม่มีล้างทุกคน
ได้ปะ
กูอย่างชอบ
เอ้า
ผมมีตาเลือดนะครับคุณ
โอโอเคคลิปดิ
หิวหิวหิวโทษที
ได้อยู่ได้อยู่ ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม อุ้ยแมง
เข้าซาฟารีก่อน ที่มันเหมือนเข็มทิศน่ะเข็มทิศข้างล่าง
ปึ๊บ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 
โคตรแรง
สวยเก็บหมดทีม
อื้อหมด เนี่ยมันเกิดการเสียสละเกิดขึ้นไง
สวยเพื่อน
คีร่าโคตรแรงเลยว่ะ
ไม่ใช่เสียสละกูเดินโง่ให้ป้อมยิงโอ้มันไม่ใช่เสียสละเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูเดินเข้าไปป้อมยิง
ชินอนยิงชินอนยิง
โอ้เสียสละตรงไหนเนี่ย โอ้ เห็นแล้วท้อเลย
ตอนแรกเจอเพนนึกว่าจะไม่ไหว
อะไรเว้ย
ไหวไหวมันมา fighter นี่ยัดเคไม่มี mage ที่
มีมีเพน
ทำไมบัฟฟ้ายืนอย่างนั้นวะ
เพนเมจแต่มันก็ไม่ได้ damage อย่างไง นะ
มันเป็นแบบ mage แอด
เอลสูก็ยิงทีละนัดกระจอกชิบหาย ตัวกระจอก
คนเล่น
หาเล่นกันเด้อ
คนเล่นเป็นมึงก็กดเป็นเนาะไอคนเล่นไม่ แบบไม่ไม่ไม่ค่อยอันเนี้ยไม่ค่อยรู้ trick มึงอะ แปลกๆ
มันซูมทั้งวันอะ
<laughs> นี่นี่ซูมแล้วซูมแล้ว
ซูมแม่งซูมทุกวัน
ซูม ซูมอย่างนี้ป้อมล่างแตกนะครับ
เอ๊ะเอาดิเอาดิเอาดิบนได้นะ
ให้มันกลับได้ปะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ
เอ๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเพลมันก็วาร์ปหนีเนี่ยวาร์ปมาพุ่ม
เกือบได้เอลสุเมื่อกี้ใช้ตาทิพย์มอง
มันมันอยู่แถวๆบริเวณตรงนี้แหละ
เอ้ยมันโดนมันโดนมันจะพัดเอ้ย
มันไปไหน
อุ้ยยิงกับโดนด้วย
เฮ้ย
บากอะ โอ้โหนั่นแทงเหรอนั่นโอ้นั่นแทงเหรอนั่น
มึงจะไปไหน มึงไม่รอด
โอ้บางเกิน
โอ้
เสียงแหบ
โอ้โหเดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดน
อุ้ย สมองไหลเลยอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งน่าลืมว่ะ เอลสูแม่งน่าลืมจัดเลย ต้องแบน อืมเอาสักที โคตรสวยเลย โอ้โหคิริโตะใจเย็นคิริโตะ เอาของเถอะ เอาไหม ให้เอาของไหม
อุ้ยดึงไวดีว่ะชอบว่ะ เฮ้ยดึงไวดีไปเอาของก็ได้
เอาของเอาของเอาของ ดูระวังเพนเหยียบ
อุ้ย
แม่
โอ้ย
คีล่ามันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ปล่อยเลนไหนอะ
ปล่อยบนไหม
เลยเดินตามวิลล่าวิลล่ามาหาวิลล่าอืม
ปล่อยบนไหม
ทำค้างไปหนึ่ง
กูจะกดล้างทำไมวะ เอ้า
เหยียบเหยียบเหยียบแท็บก่อน เหมือนมึงรู้อ่ะเพื่อน
อุ๊ยไปบนหมดเลยไปล่างหมดเลย
รับมังกรไป
ไม่รอด
มีโตะตาย
จบดาวด้วย
เรียบร้อย ห่าวไปไหน
โอ้ยทีมมึงเอาไปทำไมวะมึงมันไรประโยชน์
ว้าว ดึงมันนั่นแหละ มันบางจังไว้ตัวเนี้ย
นั่นแทงเหรอ
มันมันบางยังไง
ดูดูดูมันล้าดดูมันล้าดทุกคน
เฮ้ยเนี่ยไอริไอริไอริ
ไอ้จุ๊บอ่ะคราวนี้ดึงไม่โดน
วีล่าวีล่าไปเลยเดี๋ยวผมดันเอง
อ่ะ คราวนี้ไปคราวนี้แป๊ก
เดินตามเดินตามแก๊กอะคอยตันให้แก๊กอะ
เฮ้ยเอาดึงโดนเฉย
เออ
โอ้ขึ้นบ้านได้แล้วเนี่ย เรียบร้อย
ตีป้อมก็เลงไอ้บ้าเออ
เอาดึงโดนอีกแล้ว ดึงโดนทุกตัวเลยเฮ้ยอเลนจะไม่ได้อยู่ในเฟรมเพื่อน
เออ เอาเอาเอาดูโดนดู
อเลนจะไม่ได้อยู่ในเฟรมเพื่อน เหลือเอล
อะไรอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
สูตัวเดียว เอลสูตัวเดียวเพื่อนโอ้โหอเลนอดอยู่ในเฟรมอีกแล้ว
เฮ้ยเอาก่อนตายป้อมอย่างนี้
จริงไหมอดอยู่ในเฟรมจบแล้ว ให้เขาเข้าไปอยู่ในเฟรมก่อนแป๊บนึงโอเคคลิปมาพร้อมคลิป
ไม่ใช่ดาวไม่ใช่คะแนนอาถรรพ์โอ
เออ
โอ้
เอ้ยอย่าเพิ่งจบขอคิวก่อนโอ้โห
อื้อขอนก่อนจา
จะได้คิวอยู่แล้ว โอเคมาดูกันมาดูเม็ดกัน
ดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ด ไอ้แก๊กกูดึงโดนผิดปกติวันนี้
ต้องแก๊กโลตันแล้วแหละ
โอ้โหอันดับห้า
แก๊ก
เฮีย นี่มาตึงเพื่อนตึงตานี่เฉยเลย
เหรียญเงินแก๊กแก๊กแค่เหรียญแรกของแก๊ก ชอบว่ะรู้สึกภูมิใจไงไม่รู้อ่ะ โอ้พระเจ้า
อันดับหนึ่ง